โดยให้คำมั่นสัญญาอย่างยิ่งใหญ่ถึงอนาคตที่สวยงาม แต่คำพูดของข้าขาดความจริงใจ เพราะใจข้าไปอยู่บนยอดเขาแล้ว เมตตาโผเข้ากอดข้าด้วยน้ำตา เธอขอให้ข้าอยู่ ขอให้ข้าทบทวน แต่ความปรารถนาที่จะร่ำรวยมันแข็งแกร่งกว่าอ้อมกอดใด ๆ ข้ากอดตอบอย่างห่างเหิน และผลักตัวเองออกห่างจากแสงสว่าง ความโลภมันบีบให้ข้าทำใจแข็งและไร้ความรู้สึก ข้าทิ้งนางไว้กับความว่างเปล่าและความหวังอันเลือนราง ข้าบอกตัวเองว่าทำเพื่อเรา แต่จริงๆ แล้วข้าทำเพื่อความอยากของข้าเอง ข้าหันหลังให้กับสมบัติที่แท้จริงของข้า ความรัก ความสุข และความสงบในบ้านของเรา ข้าได้สร้างรอยแยกที่มองไม่เห็นในความสัมพันธ์ของเรา และทุกย่างก้าวที่